สวัสดี วันนี้มาเจอกันหน่อยนะ ปั๊บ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  ทองคำ ทองคำไม่มีอะไรมากนะ ทองคำ ทองคำไม่มีอะไรมากเลย เทรดเทรดไม่ค่อยเยอะด้วยช่วงเนี้ย ช่วงอาทิตย์เนี้ยเทรดน้อยลงเยอะเลยอ่ะ ก็มามีบ้างนะ ดูค่าคอมดิ ค่าคอมสี่ร้อยกว่าบาทอ่ะ ไม่ได้เยอะเลยช่วงเนี้ย ส่วน TFEX ก็ถืออย่างเดียวเลย ถือส่วนใหญ่อ่ะเนี่ย สิบสี่จุดห้าล้านแล้วเนี่ย ถือ ถือ ถือถึกทนจนรวยไง ให้ดูนะ มันถือรวยยิงได้นะ เห็นไหม เนี่ยดูดิ สามสองล้านแล้ว โอ้พระเจ้า แล้วก็สิบสี่ล้านนะ ถือจน ถือ ถือจนรวยอ่ะ เอาเงี้ย วันนี้มันบวกเท่าไหร่เนี่ยดูหน่อย ยี่สิบห้าจุด วันเดียว ยี่สิบห้าจุดอ่ะ แอดมินถืออยู่อ่ะ <laughs> แล้วยังมีแนวโน้มว่าจะถือต่อไปนะ อาจจะถือข้ามสัปดาห์เลยก็ได้ เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ แต่คิดว่ามีโอกาสถือข้ามสัปดาห์พอสมควรนะ ก็ไม่รู้ยังไงนะ ก็ยังถือข้าม แต่ถามว่า สิบสี่ล้านดีใจไหมดีใจ จุ๊บจิ๊บก็ดีใจ คอลัมน์ก็ดีใจ แล้วก็ไข่ม้วนก็ดีใจ ไข่ตุ๋นก็ดีใจ เพราะว่า พอแอดมินรวย แอดมินก็ ก็ ก็ ก็อาจจะ ซื้อของให้มันเยอะขึ้นนะ <laughs> หรืออาจจะ อาจจะบริจาคเยอะขึ้นช่วงนี้อ่ะ ใจดีอ่ะ ช่วงเนี้ย เราเป็นคนใจดีอ่ะ เออ เห็นคนขายของข้างทางเรายังรู้สึกว่าอยากจะซื้อของเขาเลย <laughs> เออ นั่นน่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้มาดูกลยุทธ์ก่อน อย่างตอนนี้แอดมินยังถืออยู่นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่อ่ะ มันแอดมินปิดอ่ะ แอดมินคงจะลดสถานะนะ เก้าร้อยสัญญาอาจจะไม่ได้เห็นแล้ว อาจจะเหลือมันแปดร้อยสัญญา เจ็ดร้อยสัญญาอะไรเงี้ย ถือตรงนั้นนะ ระดับนั้นนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ปิดไง ถือไปก่อน <laughs> จะปิดเท่าไหร่ ปิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะมันยังขึ้นอยู่อ่ะ เออ แต่วางแผนไว้ว่าถ้าเกิดปิดแล้วเราจะลดสัญญาก่อน ลดสัญญามาประมาณนึงก่อน เออ อาจจะไม่ได้ถือถึง จำได้ว่าในอดีตอ่ะ เคยถือถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย สัญญานะ เกือบไม่ได้ถึงอ่ะ เกือบ หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าสิบ กว่าสัญญา ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่ได้เกินนั้นนะ แต่ว่า พอมันขึ้นมาตุ่งๆแล้วอะ แอดมินจะต้องมีวิธีการปรับกลยุทธ์แล้วไง เออ อาจจะ อาจจะ ถ้าเกิดเราขายรอบนี้ไปอ่ะ ถ้าได้ราคาดีอ่ะ อาจจะได้ เก้าหกหก เนี่ย อาจจะปรับเยอะเลย อาจจะเหลือ เจ็ดร้อย สัญญาก็ได้นะ ไม่แน่ เดี๋ยวดูก่อน เท่าไหร่อ่ะ คือปรับแน่ เก้าร้อย สัญญาอาจจะไม่ถือแล้ว อาจจะ อาจจะต่ำกว่านั้นน่ะ ในอนาคตอ่ะ จากนี้ไปนะ ถ้าเราปิด ถ้าเราปิดตรงนี้อยู่ ถ้าเราสมมติเราลองมา เก้าร้อยสิบเจ็ด สัญญาใช่ไหม แล้วเราปิดทิ้งอ่ะ การเปิดใหม่เราจะไม่สูงนะ บอกเลย นี่เป็นกลยุทธ์ของแอดมินนะ ที่ใช้ในการ ที่จะทำจากนี้ไปข้างหน้า ในแนวโน้มข้างหน้านะ แต่อย่าถามเลยนะว่าจะปิดเมื่อไหร่ เพราะตอนนี้แอดมินไม่อยากปิดอะ คือ คือเราก็ไม่ได้คาดหวังนะตรงเนี้ย คือจะกำไรแค่ไหนก็คือกำไรแล้วตอนนี้คือกำไรแน่ๆแล้วกำไรเยอะแน่ๆ แต่ว่าจะกำไรกี่ล้านอะ ตอนแรกก็คิดว่าเก้าล้านเยอะแล้ว อ้าว มาวันนี้มาสิบสี่ล้าน <laughs> งงเลย งงเลยแล้วก็ไม่รู้นะเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้มันขึ้นอีกยี่สิบจุดเนี่ยเป็นยี่สิบล้านเลยนะ เออ ถึงบอกว่ามันมันไม่แน่ไม่นอนไงก็เลยพูดมันได้หมดอ่ะจะสิบล้านสิบห้าล้านยี่สิบล้านอ่ะเราได้หมดอ่ะเพราะว่า เราก็ก็ไม่รู้ไงอยู่ที่เขาจะให้หรือเปล่าถ้าคือถ้าเกิดปิดสิบล้านเราก็วางกลยุทธ์อีกแบบนึงไง ถ้าปิดสิบห้าสิบปิดยี่สิบเราก็วางกลยุทธ์อีกแบบนึงเออได้หมดอ่ะจะเอาไงมามาเหอะ เราได้หมดอ่ะแต่ปิดสูงสูงยิ่งดีนะเพราะเรา เราก็ต้องดูด้วยว่า เป้าหมายเราคืออะไรเป้าหมายเรามันจะถึงเป้าหมาย ที่เราต้องการหรือยังอะไรเงี้ยซึ่งแอดมินว่าตรงเนี้ยก็คือมีความใกล้เคียงกับเป้าหมายที่เราต้องการในชีวิตมาก เออถ้ามันขึ้นไปอีกสักร้อยจุดอะโอ้โห สวรรค์เลยแอดมินจะปรับกลยุทธ์อีกแบบนึงคือปรับกลยุทธ์ตามที่ว่ามันจะถึงเป้าหมายนะบอกเลย เนี่ยเป็นกลยุทธ์ของแอดมินนะ ก็ก็ก็พูดไม่ได้อะมันพูดยากอะ มันก็คือการการเพิ่มและลดสัญญามากกว่าแหละ การจะจะปิดกี่สัญญาจะเปิดกี่สัญญาอะไรเงี้ยจะลดลงแล้วอะไรเงี้ยเราใช้เราใช้เรียกว่าอะไรนะมีคนบอกว่า money management แอดมินก็ไม่รู้จะพูดอย่างนั้นได้หรือเปล่าเพราะแอดมินก็ไม่เคยไปทำไปไปไปเรียนไปอะไรเงี้ยเห็นก็พูดกันอ่ะ คือแอดมินก็พูดตามของแอดมินที่คิดได้อะนะนะก็คือก็คือพอพอได้กำไรแล้วต้องปรับลงเออแค่นั้นแหละปรับสัญญาลงเทรดน้อยลง เออแล้วจะปรับเพิ่มหรือปรับลดอีกอีกเรื่องนึงเดี๋ยวดูเดี๋ยวต้องดูก่อนดูดูตามหน้างานแต่ปรับลงแน่นอนถ้าเกิดปิดนั่นน่ะ ไม่รู้จะเรียกว่า money management ได้ไหม เออถาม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 เขาหน่อยดิถามใครรู้อะบอกหน่อยเราก็ไม่รู้นะ <laughs> เราก็เราก็คิดของเราไปเองอะเราไม่เคยไปเรียนที่ไหนอะเออ ก็ก็ก็ไม่รู้ยังไงอะเนี่ยเนี่ยแอดมินแอดมินวางแผนไว้อย่างเงี้ยก็พูดวนไปวนมานะ ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวดูหน่อยถามว่าจะขึ้นต่อไหมแอดมินว่ามันขึ้นต่อได้นะบอกเลยขึ้นไปได้ถึง เป็นพันน่ะอาจจะเกินด้วยมีสิทธินะ เออแต่ก็อย่าประมาทแล้วกัน โอเคไอ้ตัดคลิปก่อนนานแล้วอู้